สวัสดีทุกคนเป็นยังไงล่ะสำหรับรายการโหนกระแสในวันนี้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความกล้าหาญของบอสพอลกันเลยทีเดียว ที่กล้ามากๆกล้ามาเผชิญหน้ากับครูกะปิของพวกเรานะคะทุกคน และในวันนี้บอสพอลของเราก็ได้สร้างอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่ได้ทำให้หลายฝ่ายและสังคมได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักมากกันเลยทีเดียวนะทุกคน เกี่ยวกับการมาออกรายการของบอสพอลในวันนี้นะคะ เพราะเป็นการเปิดหน้ากากของสังคมไทย และก็วงจรอุบาทของสังคมไทยอีกด้วยค่ะทุกคน งานนี้นะคะเรียกได้ว่าสะเทือนวงการระบบรัฐราชการไทยกันเลยทีเดียวแหละค่ะทุกคน เพราะว่าในรายการโหนกระแสในวันนี้ก็ได้มีการเปิดคลิปเสียงต่างๆ นานานะคะ อีกทั้งบอสพอลก็ได้ออกมายอมรับเองเลยนะคะว่าคลิปเสียงทั้งหมดที่ได้มาออกรายการในวันนี้น่ะคือคลิปเสียงของเขาเองที่ได้มีการพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือคนวงในภายในระบบรัฐราชการไทยนะคะ เกี่ยวกับการต่อรองเรื่องราวต่างๆนะคะ ทุกคนก็เรียกได้ว่าเรื่องเนี้ยมันก็เป็นเรื่องราวที่ทุกคนน่ะก็รับรู้กันมาอยู่แล้วแหละ ว่าไอ้ระบบรัฐราชการไทยของพวกเราอ่ะมันแบบเน่าเฟะอ่ะมันแค่ยัดเงินใต้โต๊ะมันจ่ายส่วยมันก็จบแล้ว ถูกต้องไหมล่ะทุกคน แต่สำหรับในวันนี้การที่บอสพอลได้มาออกรายการในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำยืนยันที่ชัดเจนว่าเออ เรื่องนี้มันมีอยู่จริงนะ มันมีคนที่คอยเรียกเงินเรียกส่วยอยู่ในระบบรัฐราชการไทย และแถมในวันนี้บอสพอลแกก็ยังได้ออกมาเปิดเผยอีกด้วยนะว่า มีหลายฝ่ายเลยจากทั่วทุกสารทิศเลยได้โทรมากรรโชกเงินแก โทรมาเรียกรับส่วยจ่ายใต้โต๊ะนู่นนี่นั่น มันก็มีพวกเหล่าบรรดาทนายนู่นนี่นั่นหน่วยงานต่างๆอะเนอะที่ชอบเรียกรับเงิน จากคดีของคนมีเงินจากคดีของคนที่มีชื่อเสียง และสำหรับคดีของบอสพอลในวันนี้แกก็เป็นคนที่มีเงินในระดับหนึ่ง ก็ไม่ต้องแปลกใจกันเลยว่าทำไมถึงได้มีคนจ้องที่อยากจะมาตะครุบแล้วก็ทำคดีของบอสพอลนะครับมันจะมีคนมาปิดแผ่นฟ้าด้วยฝ่ามืออีกหรือไม่ เพราะว่าประเทศนี้มันมีเทวดาอารักษ์เยอะเหลือเกิน อย่างเช่นกรณีของคุณทักษิณชินวัตรอะทุกคน เหมือนมีเทวดาฟ้าดินมาปิดแผ่นฟ้าด้วยฝ่ามือ ป่วยก็ไม่ป่วยแถมไปนอนอยู่ชั้น สิบสี่ ที่โรงพยาบาลตำรวจ จนในวันนี้สังคมไทยก็ยังได้ออกมาตั้งคำถามกันอยู่ที่ว่า ป่วยจริงหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นบนชั้น สิบสี่ นู่นนี่นั่นแต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบถูกต้องไหมล่ะทุกคน เพราะว่าบ้านเราเมืองเรามันก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละทุกคน ถ้ามีเงินอ่ะทุกอย่างมันก็จบทุกอย่างมันก็วินวินแบบสวยๆถูกต้องไหมล่ะ อย่างคดีของคุณบอสเนี่ยมันเคยมีประเด็นมานานแล้วแต่ว่ามันจบลงไปได้อย่างสวยๆก็เพราะว่าเงินมาผ้าหลุดอะไรประมาณนั้นแหละทุกคน และสำหรับการมาออกรายการของบอสพอลในวันนี้นะ เสียงวิพากษ์วิจารณ์เสียงก่นด่าสารพัดก็ถาถมเข้ามามากถึงแม้ว่าบอสพอลอ่ะจะได้ออกมาตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จอย่างไรก็ตาม แต่ก็ไม่สามารถพลาดสายตาการจับจ้องของประชาชนไปได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการขยี้เฟ้นถามของครูกะปิในวันนี้ ถึงแม้ว่าบอสพอลจะออกมาหลั่งน้ำตาหลั่งรินไหลสักแค่ไหนก็ตามนะทุกคน บอสพอลหยุดปลอมสักทีเถอะ ถึงคุณจะออกมาตั้งศูนย์เยียวยาอะไรก็แล้วแต่อะแต่คุณก็ไม่สามารถหลุดพ้นความจริงไปได้ ว่าก่อนหน้านี้คุณรู้อยู่เต็มอกว่ามันมีผู้เสียหายเกิดขึ้นอยู่แล้วถูกต้องไหมล่ะ บอสพอลหยุดปลอมได้แล้วคุณน่ะมันปลอมมากๆ คุณไม่มีความจริงใจเลยสักนิดเดียว และคดีของบอสพอลในวันนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงสังคมไทยได้อย่างแท้จริงเลยนะคะ ว่ามันมีการคอร์รัปชันทั้งวงนอกวงในวงกว้างวงหนาวงทุกวงอะค่ะ มันมีการคอร์รัปชันอยู่เต็มพื้นที่ไปหมดนะคะ ไม่ว่าจะทนาย ไม่ว่าจะเป็นนักการเมือง ไม่ว่าจะเป็นตำรวจตำรวจนะคะ มีทุกกลุ่มทุกหน่วยงานจริงๆค่ะทุกคน โดยในวันนี้ในรายการโหนกระแสก็ได้มีการปล่อยคลิปเสียงออกมาถึงสองคลิปนะคะ และบอสพอลแกก็ยอมรับสารภาพเองเลยนะว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของแกเองจริงๆ ที่ได้คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ไปเราไปฟังคลิปเสียงจากเพจบิ๊กเกรียนกันค่ะทุกคน
ไอ้พอไม่ต้องห่วงคืออย่างที่ผมที่บอกวันนี้พี่โทรหาประทีปให้มาดูแลพออย่างไรพี่เป็นคนเอาประทีปขึ้นรองเลขา
ครับ
ประทีปเจริญ
อ๋อใช่ไหมพี่
เออใช่
ครับ
เออแล้ววันหนึ่งเราจะเลือกเลขาเราก็เลือกได้
อืมอืม
พอบอกว่าพี่ผมอยากได้คนนี้เป็นเลขาพอก็มันตามมันขึ้นเป็นเลขาดิพอมันได้เป็นเลขาพอเป็นคนตั้งมันเพราะว่ามันฟังเราอย่างกับขี้ เดินตามตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กพอเข้าใจใช่ไหม
ครับครับ
เออนี่คือสิ่งที่พี่บอกเพราะว่าเฮ้ยพอต้อง พอต้องเป็นเบอร์หนึ่ง พอต้องใหญ่กว่านี้
ครับ
ต้องใหญ่กว่านี้แต่พอต้องดูแลพี่ดีกว่านี้ พอเข้าใจไหมพอให้พี่เดินรังแต่เนี่ย มันกับที่พี่ไปดูแลคนเนี่ย
ครับ
พี่ดูแลมากกว่านี้ถ้าพอให้พี่มากกว่านี้พอจะทำอะไรพอเด็ดดีดนิ้วได้เลย
พี่พี่ช่วยพี่ช่วยผมเรื่องนี้ก่อน
พอเข้าใจใช่ไหม
ผมมาพึ่งบารมีพี่แล้วเนี่ย
ได้เอาพี่รับปาก พี่รับปากเลยเอาไว้ว่าพี่รับปาก
ครับ
ถ้ากรรมาธิการเรียกบอกเดี๋ยวพี่จัดการให้
ครับ
เออคือไม่มีอะไรหรอก
ก็คือสำหรับคลิปเสียงนี้นะคะบอสพอลแกก็ได้ออกมายอมรับแล้วนะคะว่าเป็นเสียงของแกจริง และทางผู้สื่อข่าวนะคะก็ไม่พลาดที่จะได้โทรสายตรงไปถามนักการเมืองคนนี้เลยนะคะว่าใช่เสียงคุณหรือเปล่า ทำไมคุณถึงทำแบบนี้เนี่ยบอสพอลแกก็ยอมรับแล้วนะว่าเป็นเสียงของแกเองแต่ทางนักการเมืองท่านนี้นะคะแกก็ไม่ยอมรับค่ะว่าเป็นเสียงของแก แกก็ยังได้ปฏิเสธเฉยๆไปมานะคะ ว่าไม่ใช่เสียงแกอย่างแน่นอนมั่วหรือเปล่า คุณมาใส่ร้ายผมหรือเปล่า มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นนะคะ ไม่ใช่เสียงผมอย่างแน่นอน ก็ค่ะไม่ใช่เสียงคุณอย่างแน่นอนค่ะ อาจจะเป็นเสียงหมาเห่าวอกวอกหรือเสียงคนข้างบ้านเสียงอีป้าข้างบ้านอะไรก็ได้นะคะ เพราะว่าบอสพอลในวันนี้แกก็ได้ออกมายืนยันนั่งยันนอนยันแล้วนะคะ ว่าเป็นเสียงของแกจริงๆ มีคนที่จะช่วยปัดเป่าคดีให้แกจริงนะคะ ซึ่งเรื่องเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ได้ทำให้สังคมได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักมากว่าเฮ้ยสังคมไทยเรามันเป็นแบบนี้หรอ เงินมาผ้าหลุดหรอ ระบบรัฐราชการไทยมันเป็นแบบนี้เองหรอ โดยในวันนี้นะคะ ก็ได้เกิดเหตุการณ์ช็อกโลกเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ เมื่อได้มีการเปิดแชทคุณสามารถนะคะ เปิดใจกับสื่อสำนักงานข่าวไทยนี่ว่าคลิปนั้นน่ะไม่ใช่คลิปเสียงของผมอย่างแน่นอนนะคะ และในตอนนี้นะคะ เขาก็เตรียมพร้อมที่จะดำเนินคดีกับเพจอีซอขยี้ข่าวอีกด้วยนะคะทุกคน ก็คือคุณสามารถเจนชัยจิตวณิชนะคะ ได้เปิดใจกับสื่อสำนักงานข่าวไทยนิวนะคะ ถึงกรณีคลิปเสียงคลิปหลุดนะคะ ที่ได้ถูกเผยแพร่กันอย่างกว้างขวางในสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ อีกทั้งในรายการโหนกระแสในวันนี้ ก็ได้นำคลิปเสียงคลิปนี้ออกมาเผยแพร่นะคะ จนหลายฝ่ายได้ต่อสายตรงไปยังคุณสามารถเลยค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้นว่าคลิปเสียงคลิปนี้ใช่เสียงคุณหรือเปล่านะคะ เพราะว่าบอสพอลก็ได้ออกมายอมรับเองเลยนะคะ ว่าคลิปเสียงคลิปนี้คือคลิปเสียงของเขาจริงๆ ที่หลายฝ่ายต่างก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าบอสพอลแอบปล่อยคลิปหรือเปล่านะนู่นนี่นั่นนะคะ จนเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต แต่ทางเพจของอีซอขยี้ข่าวของเราก็ไม่แผ่วนะคะ ทุกคนอีซอขยี้ข่าวก็ประกาศกร้าวถ้ากูไม่แน่จริงอ่ะกูไม่เอาคลิปของมึงอ่ะออกมาเปิดเผยหรอกจริงไหมกูไม่กลัวมึงค่ะ มันมีทุกหน่วยงานเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทนายกระทรวงทบวงกรมตำรวจตำรวจนะคะ ติดต่อเข้าไปหาบอสพอลนะคะ เพื่อที่จะปัดเป่าคดี เพราะว่าบอสพอลแกก็ได้พูดในวันนี้ในรายการโหนกระแสเลยนะคะ ว่ามาจากทั่วสารทิศจริงๆค่ะ ที่จะมาช่วยปัดเป่าคดีให้แกนะคะ เพราะว่าต้องการเงินค่ะ เงินตัวเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะว่าคดีเนี้ยทุกคนก็รู้กันอยู่ว่าเงินมันหอมแล้วเงินมันหนามากค่ะทุกคน และถ้าเรียกได้ว่างานนี้บอสพอลรอดคดีนะคะ สังคมก็จะก่นด่าคุณค่ะ ว่าคุณทำแบบนี้ได้อย่างไรคุณก็จะเป็นขี้ปากของสังคมไทยต่อไปค่ะ อย่างเช่นคุณทักษิณชินวัตรเป็นต้นนะคะ แล้วไง I don't care และในทุกวันนี้นะคะ สังคมไทยของเราก็ยังคงก่นด่า และก็ยังคงตั้งคำถามถึงคุณทักษิณชินวัตรนะคะ ว่าคุณป่วยจริงหรือไม่นะคะ และความเป็นไปเป็นมาของคุณมันเป็นแบบนี้ได้อย่างไรนะคะ ก็ยังคงมีการก่นด่ากันอยู่กันอย่างกว้างขวางนะคะ แต่ว่าคุณทักษิณชินวัตรของเราก็ยังคงแบบทำเป็นแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนในทุกวันนี้เรื่องก็เงียบไปแล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นลักษณะเดียวกัน อาจจะเป็นลักษณะที่คล้ายๆกันหรือเปล่านะคะ ซึ่งเรื่องนี้สังคมไทยของเราต่างก็ยังคงจับตามองกันอย่างหนักมากนะคะ ว่าเฮ้ยคดีนี้มันอาจจะพลิกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ ทางเพจบิ๊กเกียนก็ได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่า คดีของบอสพอลเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วจริง แล้วมันก็มีการเป่าคดีจนจบไปแล้วนะคะ บอสพอลรู้อยู่เต็มอกเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ว่ามันมีผู้เสียหายเกิดขึ้นจริงๆ แต่แกก็แซงทำเป็นไม่รับรู้เรื่องราวนะคะ จนในวันนี้ ชาวบ้านสื่อโซเชียลมีเดียในสื่อต่างๆนะคะ แล้วก็รายการโหนกระแสนะคะ ที่ได้ออกมาเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนคนรากหญ้าเหล่านี้นะคะ ได้ออกมามีปากเสียง จนคดีของคุณมันดังขึ้นมาอีกครั้งนะคะจนบอสพอลนะคะ จนมุมต้องมานั่งเป็นผู้เสียหายในรายการโหนกระแส ต้องมาแซงตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จในรายการโหนกระแสนะคะ ก็เหมือนเป็นการ acting แสดงบทบาทไปวันๆนะคะ ซึ่งเรื่องนี้แกก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วแหละค่ะ ว่ามันมีผู้เสียหายเกิดขึ้น ก็คือในเพจบิ๊กเรียนก็ได้แชร์เรื่องนี้ออกมานะคะ ว่าบอสพอลเลี้ยงเทวดาแน่ๆ แสดงให้เห็นได้ว่ามีผู้เสียหายร้องเรียน รวมตัวกันมาตั้งแต่ปี หกห้า แล้ว บอสพอลกล้าจ่าย เรื่องแมงเม่าร้องทุกข์บริษัทดิไอคอนเอาผิดบอสพอลกับพวกมานานแล้ว แต่ถูกขู่ถูกปิดปาก จนแมงเม่าสิ้นเนื้อประดาตัว บิ๊กเรียนจะเล่าปฐมบท เรื่องเลี้ยงเทวดาเป็นตอนๆไป เริ่มตั้งแต่ ห้า พฤษภาคม หกห้า อาจารย์ต่อศักดิ์กับทนายอาวุโส ได้พาแมงเม่าบินเข้ากองไฟดิไอคอน ไปแจ้งความร้องทุกข์ที่สอบสวนกลาง ดีใจมีสื่อช่องหนึ่งไปทำข่าว แต่คดีกลับเงียบ แล้วบอสพอลรู้ได้ยังไงว่ามีคนไปร้องเรียนพฤติกรรม และแจ้งความเอาผิดบริษัท จึงใช้ให้คนไปแจ้งความกลับกลุ่มผู้ร้องเรียนที่สน.แห่งหนึ่ง ในพื้นที่แห่งหนึ่ง ปล.ผู้เสียหายไปแจ้งความสน.แห่งนี้มาหลายรายแล้ว แต่เรื่องเงียบ พนักงานสอบสวนลักษณะเดินกระเพลกเหมือนเจ็บฝ่าเท้าข้างหนึ่ง รับเรื่องร้องทุกข์ให้บริษัทดิไอคอน แล้วก็รวบรัดออกหมายจับทนายอาวุโส พร้อมขู่แมงเม่า โดยอัยการมีความเห็นสั่งไม่ฟ้อง และในวันนั้นวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมาคมนักกฎหมายคุ้มครองสิทธิและสิ่งแวดล้อม โดยรองดรยศศักดิ์โกศยกานนท์ได้รับมอบหมายจากนายกสมาคม ให้เข้ายื่นหนังสือร้องทุกข์ และก็แถลงข่าว ที่กองบังคับการคุ้มครองผู้บริโภค กองบัญชาการสอบสวนกลาง ร่วมกับชมรมช่วยเหลือผู้เสียหาย โดยกล่าวหาบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปจำกัด อาจารย์ยศศักดิ์ ทนายความ ตัวแทนผู้เสียหาย นักข่าวหนึ่งช่อง ถ้าวันนั้นตำรวจปคบ กับสคบรับทำคดี ลุยตรวจค้น ก็คงไม่เกิดความเสียหายมาถึงทุกวันนี้ เอาไว้เล่าให้ฟังใหม่ โปรดติดตามตอนต่อไป นี่นะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องอ่ะมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วไงทุกคน แต่แบบทางสคบนะคะ ก็แบบไม่ทำอะไร ก็คือมันมีผู้เสียหายเข้าไปแจ้งความร้องทุกข์แล้ว แต่ว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่ทางสคบทางหน่วยงานต่างๆอ่ะไม่ทำอะไรนะคะ ก็เหมือนปัดคดีนี้ทิ้ง มันก็คือเป็นแบบวงจรอุบาทบ้านเรานะคะ เป็นเรื่องที่ทุกคนอ่ะรู้ๆกันอยู่เต็มอกนั่นแหละว่ามันมีเรื่องแบบนี้จริงๆนะคะ แต่เพียงแค่ยังจับไม่ได้ไล่ไม่ทันว่าใครนะคะ มันก็เหมือนกับไอ้เรื่องพาสปอร์ตไทยสัญชาติไทยนั่นแหละที่พวกต่างชาติมาได้รับสัญชาติไทยอ่ะไอ้เรื่องเนี้ยทุกคนก็รู้กันอยู่เต็มอกแหละว่ามันมีการกินนอกกินใน เพราะปกติสัญชาติไทยอ่ะมันไม่ได้ได้กันง่ายๆถูกต้องไหมล่ะทุกคน แต่ในวันเนี้ย แม่งได้กันเกลอเลยมีคนเข้ามาแบบวิพากษ์วิจารณ์พูดถึงเรื่องนี้กันอย่างเยอะมากว่าโอ๊ยพม่าแถวบ้านกูก็ได้ไอ้พวกต่างด้าวพวกนู่นนี่นั่นได้ได้กันง่ายๆเพราะว่าระบบรัฐราชการไทยของเรามันมีการกินนอกกินในมันมีการจ่ายส่วยใต้โต๊ะแบบนี้ไงทุกคนแล้วเราจะพูดกันได้อย่างเต็มปากได้ยังไงล่ะคะว่าบ้านนี้เมืองนี้บ้านเมืองไทยของเราอ่ะบริสุทธิ์ผุดผ่องจะขอสัญชาติไทยก็ยากจะทำอะไรก็ยากทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นระบบระเบียบถูกต้องตามหลักทำนองคองธรรมถูกต้องไหมล่ะคะทุกคนแล้วจะให้ฉันพูดได้ยังไงล่ะคะว่าบ้านเรามันไม่มีการโกงกินมันไม่มีการจ่ายส่วยมันไม่มีการคอร์รัปชันไอ้ฉันก็แบบอวยเมืองไทยรักเมืองไทยเต็มที่เลยทุกคนแต่ไอ้เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบเกินจะแบบเกินจะเยียวยาจริงๆอ่ะมันจะแบบจะพูดเหมือนกับว่าเออมันก็ดีนะบ้านเราสามารถคุยกันได้เคลียร์คดีกันได้เนอะมันไม่เหมือนที่ต่างประเทศไงไม่สามารถพูดคุยเคลียร์คดีอะไรได้เลยแม่งผิดก็ติดคุกหัวโตอะไรอย่างนี้นะคะก็คือมันก็เป็นอีกหนึ่งส่วนดีเนอะข้อดีของคนไทยว่าเออถ้ามีอะไรมันก็มีการพูดคุยช่วยเหลือกันได้แต่บางทีอ่ะผู้เสียหายมันเยอะแบบเนี้ยคนชาวบ้านรากหญ้าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมมันก็น่าสงสารและก็น่าเห็นอกเห็นใจจริงๆแบบก็อยากจะให้ระบบรัฐราชการไทยนะคะดูเป็นเคสตัวอย่างศึกษากันเอาไว้ทำงานอะไรนะคะก็แบบยึดหลักคุณธรรมจรรยาบรรณดีกว่าอย่าแบบอย่ามาทำแบบนี้เลยมันไม่ดีจริงๆนะคะสงสารชาวบ้านตาดำๆเนาะก็เป็นเรื่องที่พูดยากนะคะทุกคนและสำหรับคดีของบอสพอลในวันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเนอะที่สังคมกำลังเฝ้าจับตามองนะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้กันอย่างหนักมากนะคะว่าจะจบลงอย่างไรนะคะบอสพอลของเราจะรอดคดีในครั้งนี้ไหมนะคะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ออกมาช่วยเหลือหรือไม่นะคะเพราะว่าในวันนี้ก็ถูกขยี้กันซะขนาดนี้แล้วนะคะจะยังมีหน่วยกล้าตายที่ไหนนะคะกล้าเข้ามาช่วยปัดเป่าคดีนี้นะคะก็เอาให้มันรู้กันไปซิว่ามันจะมีคนหน้าด้านเข้ามาช่วยคดีนี้นะคะก็รอดูกันต่อไปสังคมไทยยังคงเฝ้าจับตามองและก็ขยี้ถึงเรื่องนี้กันต่อไปนะคะอย่าหยุดค่ะโปรดอย่าหยุดนะคะเอาให้เหมือนคดีของแม่ตั๊กนะคะให้มันติดคุกจริงๆนะคะให้คนผิดได้รับโทษจริงๆค่ะทุกคนฤทธิเดชของเทวดาของคุณจะสูงส่งสักแค่ไหนนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะต้องเฝ้าเกาะติดและติดตามกันต่อไปแบบอย่ากระพริบตากันเลยทีเดียวค่ะทุกคนเพราะว่าเรื่องนี้ของเขาแรงมากค่ะละครคุณธรรมยังแพ้เลยค่ะทุกคนและสำหรับฉันในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ